สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
คุณตั้มมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ไปเข้าค่ายลูกเสือกับทางโรงเรียนเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก14ปีที่ผ่านมา มาพร้อมกับเรื่องของเพื่อนเก่าในค่ายลูกเสือมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่9สายสุดท้ายของเราในค่ำคืนวันนี้กันเลยครับสวัสดีครับคุณตั้ม
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับแล้วก็สวัสดีคนดูด้วยครับ
ครับผม ครับผมคุณตั้มตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ผมอยู่ที่ปทุมครับตอนนี้
ปทุมธานีนะ
ของสี่ครับผม
ฮะคุณตั้มกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังไม่เคยครับพี่แจ๊ค
แล้วปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
จะย้อนหลังเป็นหลักครับส่วนใหญ่จะฟังช่วงขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แจ๊คหรือก่อนนอน
ฟังเป็นเพื่อนกันไปนะ
ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้สถานที่ค่ายลูกเสือแห่งนี้ไม่ต้องระบุไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ครับผมได้ครับ
ฮะเหตุการณ์นี้ เมื่อ14ปีที่แล้วเพื่อนเก่าในค่ายลูกเสือไปเจออะไรมาเชิญครับคุณตั้ม
ครับผมก่อนอื่นครับพี่แจ๊คก็คือเรื่องนี้ผมแก้นิดนึงครับจาก14เนี่ยผมนั่งนับย้อนแล้วครับมันประมาณสัก17-18ปีนะฮะคือมากกว่านั้น
ครับ อ่ะ ได้
ก็คือย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมอยู่สักม.3ครับพี่แจ๊ค
ครับ
ซึ่งก็จะมีอาจารย์ที่เป็นสอนม.ปลายเนี่ยพาเราไปเข้าค่ายลูกเสือ
ครับ
ที่แห่งหนึ่งซึ่ง พอเราไปถึงเนี่ยนะครับที่นั่นเนี่ยก็เป็นวัดครับแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในนั้นด้วยครับ
อืม
อาจารย์ก็ให้เราเข้าไปคือ การที่เราของการนอนของเราเนี่ยครับเรานอนด้วยเปลก็คือเอาเปลเนี่ยไปผูกกับต้นไม้ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งผมเล่าว่าพอเราเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นทางเดินปูนยาวๆนะครับพี่แจ็ค
อืม
แล้วก็สองฝั่งก็จะเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นสักต้นยางอะไรเงี้ยครับปลูกเป็นค่อนข้างเป็นระเบียบนะครับ
ครับ อืม
อาจารย์ก็จะให้เราเนี่ย ผูกเปทางฝั่งขวา
ครับ
แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพี่สตาฟที่เป็นนักเรียนกอง ในร้อยอะครับมาผูกเป
อืม
เราก็ผูกเปเป็นเหมือนล้อมกันเป็นวงกลมของแต่ละหมู่อะครับ
ครับ
พี่แจ็ค หมู่หนึ่งก็ประมาณ12คนอะไรเงี้ยครับเราก็ล้อมกันเป็นวงกลมแล้วก็มีพื้นที่ตรงกลางของแต่ละหมู่อะครับ
ครับ
พอเราก็เลือกที่ผูกเปอะไรกันเสร็จใช่ไหมครับ เหตุการณ์เนี่ยคือวันแรก วันนั้นเนี่ย ดวงดีก็คืออาจารย์ให้ผมเนี่ยเป็นเวรแรก ในการเดินเวรยาม
ครับ
ก็คือหมู่ผมเนี่ยประมาณ2หมู่ครับจะเดินเวรยามคือ วิธีการเดินคือให้เดินบนทางปูนเท่านั้น
อืมอืม
ไม่ลงมาเดินข้างล่างเพราะว่ามันจะเป็นแบบใบไม้แห้งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อาจจะแบบรบกวนเพื่อนแล้วก็อาจจะมีพวกแมลงหรือสัตว์มีพิษ ที่ระหว่างเราเดินเนี่ย มันอาจจะเป็นอันตรายกับเราได้
ครับ
นะครับโดยที่ปกติแล้วที่เปทั้งหมดนะฮะมันจะมีราวไฟที่พาด เหมือนคล้ายๆคาดกลางของกลุ่มทั้งหมดนะครับ
ครับ
เพื่อให้แสงสว่างพอตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะปิดตรงนั้นเพื่อให้นักเรียนนอนแล้วก็จะมีเป็นแค่หลอดไฟเล็กๆนะครับอยู่ตรงทางปูนครับผม
อืม ครับ
ซึ่ง เราก็จะมีไฟฉายกันทุกคน เราก็เดินผมก็เดินบนทางปูนปกติครับพี่แจ็ค
อืม
จนสักพักนึงเนี่ยเรารู้สึกว่า อากาศมันเย็นมากเลย
ครับ
เราก็เริ่มเดินมาอยู่ชิดกันครับจากที่เราอ่ะเดินห่างๆกัน ก็มาเดินต่อแถวกันเลย
อืม
ชิดเลยเพราะทุกคนรู้สึกแบบเพื่อนก็มาสะกิดแบบเฮ้ยแบบ อากาศมันเย็นมากเลยว่ะ
ครับ
เราหนาวว่ะมาเดินชิดๆกันดีกว่า ก็เดินไปครับระหว่างนั้น
อืม
ผมรู้สึกว่ามีคนเดินตามครับพี่แจ๊ค
อา
คืออยู่ฝั่งขวาของเราเนี่ยเหมือนเขาเดินอยู่บน ใบไม้อะครับ
ครับ
เหยียบแก๊บ แก๊บตามเรามาเรื่อยๆอะครับ
อืม
เดินตามผมเลยแล้วผมก็รู้สึกว่า ถ้าให้ผมรู้สึกเหมือนเขาแกล้งเราอะครับ
ครับ
คือเขาเดินตามอยู่เงี้ยขนานเรา ขนานเพื่อนก็บางคนได้ยินบางคนไม่ได้ยินครับ
อา
มีจากที่เดินกันอยู่12คนหมู่ผมเนี่ย มีได้ยินอยู่3คน
ครับ
ที่สะกิดกันแล้วก็แบบ เฮ้ยแต่ไม่พูดนะครับก็คือเฮ้ยเราก็รู้กันว่า เฮ้ยได้ยินอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาคุยกันหลังจากนั้นว่าได้ยินเสียงคนเดิน
ครับ
ซึ่งเขาก็จะเดิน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 แล้วพอที่ผมเดินกลับใช่ไหมครับเขาก็จะมาเดินอีกฟากหนึ่งก็คือฝั่งพี่กองร้อย
อืม
ผมก็ รู้สึกแปลกๆและเริ่มมีความกลัวบางอย่างครับวังเวงวังเวงแต่ว่าวันแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับก็คือเราก็เข้าไปนอนจนหมดเวรของเราใช่ไหมครับ
ครับ
ทีเนี้ยระหว่างนอนครับพี่แจ็ค มันมาเกิดตรงที่ว่ามันมีคนนะครับมาเดิน
อืม อืม
ตรง บน ใบไม้ครับ
ครับ
บนทางเดินตรงที่เรานอนเนี่ยมาเดินเดินเดินย่ำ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 เราก็แบบ
อืม
เฮ้ยอะไรวะแบบอาจารย์เขาบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าเวรยามอย่ามาเดินบนใบไม้ ให้ไปเดินบนทางปูน
อาๆ ครับ
ลงมาเดินทำไมวะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกหงุดหงิดแต่เราก็แบบไม่ได้แบบเปิดออกไปดูอะไรนะครับเพราะว่ามันเริ่มมียุงอากาศก็หนาวอะไรเงี้ยเราก็
ครับ
ปิดเปของเรา
อืม
มันก็ดังดังดังวนๆอยู่แถวตรงเปเราเนี่ยครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าเอ้ยมันคงแกล้งนั่นแหละแบบเป็นแบบมันก็จะมีเพื่อนที่กลุ่มเฮลเฮลอ่ะก็จะเหมือนมากวนๆอะไรเงี้ยครับ เราก็ไม่ได้อะไรก็นอนหลับไปครับพี่แจ็ค
ครับ
ทีนี้เหตุการณ์มันมาโผล่ตรงวันที่สองครับ เป็นวันเนี้ยมันจะเป็นกิจกรรมเหมือนรอบกองไฟ
อืม
แต่คือว่าด้วยความที่ว่าในวัดเนี่ยตอนนั้นมันเป็นใบไม้แห้งเยอะมากครับ
ครับ
เขาก็เลยยกเลิกกิจกรรมรอบกองไฟกันก็คือไม่ได้มีกองไฟจริงๆ แต่เอาลูกเสือทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน
ครับ
นั่งอยู่ตรงบริเวณแถวลานปูนเนี่ยครับ แล้วมันก็จะมีอาจารย์ของผมท่านหนึ่งเนี่ยผมให้ชื่อว่าอาจารย์เอแล้วกันนะครับ
ครับ
อาจารย์เนี่ยนั่งอยู่บนเถาวัลย์เส้นหนึ่งครับเส้นใหญ่ๆเลยเป็นเส้นโค้งๆแกก็นั่ง
อืม
แล้วแกก็ เล่าเรื่องพูดคุยนู่นนี่นั่นให้เด็กออกมาเล่นอะไรกันนะครับจนระหว่างนั้นเนี่ยแกก็ เล่าถึงเพื่อนสนิทของแกท่านหนึ่งครับว่า ทุกปีเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์จะมีเพื่อนชื่อบี มาที่ค่ายเนี่ยซึ่งอาจารย์สนิทกันมาก
อืม
เวลามีค่ายลูกเสือเนี่ยอาจารย์จะมาช่วยเหลือกันตลอด
ครับ
ก็คือจะมาคอยช่วยแคมป์แต่เขาบอกว่า ปีเนี้ยน่าเสียดายคืออาจารย์บีอ่ะ แกประสบอุบัติเหตุ
อืม
นะครับแล้วแกก็เสียชีวิต
อืม ครับ
อาจารย์บีก็เลยไม่ได้มาร่วม กับอาจารย์เอในการจัดค่ายลูกเสือครั้งนี้นะครับ
ครับ
ระหว่างนั้นแกก็บอกว่า แต่ผมมีความเชื่อนะครับว่า อาจารย์บีเนี่ย
อืม
เขามาช่วยผมอยู่นะ
อืม
ผมรู้สึกได้ว่า เขามากับเราด้วยเพราะเขาแบบมาช่วยผมตลอด
ครับ
ระหว่างที่อาจารย์เล่าครับพี่ มันไม่มีลมเลยครับแต่มันมีความมันเป็นบรรยากาศที่เย็นเยือกอยู่แล้วหมายถึงแบบเย็นเยือกที่เรารู้สึกเหมือนบรรยากาศต่างจังหวัดเนี่ยครับ
อืม อืม ครับ
ไอ้ราวไฟที่ผมเล่าตอนแรกที่มันพาดเส้นเดียวเป็นนีออนยาวๆครับ
อา
มันแกว่งครับพี่แจ็ค
ๆเออไม่มีลม
ไม่มีลมครับมันแกว่ง
เออๆ ครับ
แรงมากๆผมใช้คำว่าแกว่งแรงมากครับพี่แกว่งเหมือนแบบ
ครับ อืม
จะเป็นเชือกที่กระโดดเชือกได้เลยครับ
ครับ
มันแกว่งแกว่งแกว่งแล้วเราก็ไม่เห็นจุดศูนย์กลางที่มันถูกแกว่งอะครับ ถ้ามันถูกแกล้งในแว็บแรกอะผมกับเพื่อนแบบเฮ้ยอาจารย์แกล้งเปล่าวะ
อืม ครับ
แต่เราก็มองไปแล้วเราก็ไม่เห็นจุดศูนย์กลางพี่ที่เป็นลูกเสือกองร้อยครับ ที่อยู่ตรงใกล้ๆราวไฟที่เดินตรวจอยู่นั้นนะเขาก็วิ่งกลับมาคือทุกคนเนี่ยวิ่งกลับมารวมกันตรงนี้
ครับ อืม
มารวมตรงที่ลูกเสืออยู่
ครับ
พอทีเนี้ยมันก็ยังแกว่งใช่ไหมครับ แล้วเราก็สังเกตได้ว่า มันมีเปของเพื่อนผมคนหนึ่ง
ครับ
ผมให้เขาชื่อว่าซีนะครับ มันตุงอยู่ครับ แล้ว มันก็แกว่ง
อืม
เหมือนมีคนเข้าไปนอนไกว
ครับ
แกว่งตัวซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นเปเดียวที่แกว่งนะครับพี่แจ็ค
ครับ
โดยที่เปที่ผูกกันน่ะ เป็นร้อยเนี่ย ไม่มีเปไหนแกว่งเลยครับเพราะมันไม่มีลม ผมก็สะกิดเพื่อนว่าเฮ้ยซี มึงใส่ อะไรไว้ในเปหรือเปล่าวะคือบางคนก็จะเอากระเป๋าใส่ไว้ในเป
ครับ อืม
บางคนก็จะเอากระเป๋ากองไว้ข้างล่างผมบอกว่าเอาอะไรใส่ไว้ที่เปเปล่าวะมันก็บอกว่าไม่ใส่ ดูดิที่ใต้ที่โคนต้นไม้อ่ะกูวางพิงไว้
ครับ
มึงเห็นเปล่า ผมก็แบบ แล้วทำไมเปมึงตุงวะ มันก็คือเปนั้นมันก็ตุงแบบมีคนนอนอยู่แล้วมันก็แกว่งไปเรื่อยๆครับไอ้ราวไฟก็ยังคงแกว่งอยู่จนอาจารย์เอเนี่ยเขาก็เหมือนตะโกนขึ้นมาว่า
อืมอืม อืม
เฮ้ยบี พอแล้ว
อุ้ย <chuckles>
แบบบีพอแล้วเดี๋ยวเด็กกลัว
ครับ อ๋อ
ขอบคุณมาก
ผมว่าอาจารย์เอน่ากลัวกว่าอาจารย์บีอีกตอนเนี้ยเออ
<laughs> ครับ
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าบีพอแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเด็กกลัว
ครับ
ขอบคุณมากที่แบบมาช่วยดูแลเด็กๆอาจารย์ก็บอกงี้ครับว่าขอบคุณมากที่แบบมาช่วยดูแลเด็กๆเด็กๆเขารู้แล้ว
โอ้โห ครับ ครับ
ไอ้ปัญหามันคือไอ้บีครับ
อืม
ไอ้ซีครับ
อ่าอ่า
ที่เปของมันน่ะ
อ่า
ถูกมีคนนอนนะครับ
ครับ
อยู่ๆมันก็หย่อนตัวครับพี่เหมือนคนลุกจากเปไปครับ
เออ เฮ้ย
ซึ่ง โอ้โหผมสงสารมันมากตรงที่มันเดี๋ยวมันจะต้องไปนอนครับพี่
ครับครับ
แต่ว่ามันก็แบบโอเคมันก็กลับไปนอนนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องราวที่อาจารย์ของผมเนี่ย
ครับ
แบบชวนเพื่อนมาค่ายอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
แล้วพอเราสัมผัสได้เราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันแบบ น่ากลัวมากครับพี่
อืม
มัน ในบรรยากาศตรงนั้นเรารู้สึกขนลุกมากเพราะว่าทุกอย่างมันนิ่งสงบแต่มันมีแค่สองอย่างที่มันเคลื่อนไหวครับ
ครับ
พอทีเนี้ยทุกคนก็กลับไปนอนในวันนั้นเนี่ยผมก็ ยังคงเป็นเวรยามผลัดที่สอง
อืม
เราก็เดินเดินเดินของเราอะครับ แต่วันนี้ไม่มีคนเดินตามผมตรงนี้เลย
ครับ
ก็คือทุกอย่างสงบครับ
อืม
จนผมอะ กลับไปนอน พอกลับไปนอนนะครับผมก็แบบ แม่งเอาอีกแล้ว
อืม
ไอ้แก๊งเนี้ยแม่งมาเดินบ
อืมระวังระวังคำสบถคุณตั้มแล้ว
นตรงเนี้ยอีกแล้ว โอ๊ยขอโทษครับ
ครับผม
โอเคครับ
อืม
แล้วก็แก๊งเนี้ยมาเดินเล่นอีกแล้ว
อืม
แบบทำไมต้องทำแบบนี้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็เสียงดังคือวันเนี้ยมันเสียงดังกว่าปกติครับ
อืม ครับ
เขาก็เดินย่ำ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 อยู่แถวหัวผมเนี่ย
อ่า
รอบชุดเราเนี่ย
อ่า
ผมก็เลยแบบ แกะไอตัวที่หนีบเปครับแล้วก็เปิดออกมาดู
ครับ
พอเปิดออกมาดูก็คือ ทุกคนนะครับ เขาเดินอยู่บนทางปูนนะครับ
อ่าไม่มีใครมาเดินย่ำบนใบไม้บนหญ้า
ซึ่ง ใช่ครับแล้วผมอ่ะก็มองลงไปที่ผมก็ไฟฉายส่องพื้นว่ามันแบบมีกบมี
เออ ครับ
แมลงอะไรหรือเปล่าที่มันจะมาแบบ โดดโดดนะครับแต่ว่า
ครับ
มันก็ไม่มีครับแล้วมันก็ผมว่าบรรยากาศมันก็ไม่ใช่แบบคือเสียงเดินมันกับเสียงกบกระโดดมันคนละแบบใช่ไหมครับพี่แจ๊ค
อืมอืม
การย่ำเท้าครับ
ครับ
ผมก็ เอ๊ะ ไอ้หรือว่าแก๊งนั้นน่ะเขาวิ่งกลับขึ้นไปปูนซึ่งมันก็ไม่น่าเป็นไปได้พี่แจ๊คเพราะว่าจากเปผมไปเนี่ย วิ่งไปลานปูนเนี่ยคือประมาณ20 เมตรเลยนะครับ
ครับ
มันไม่มีทางที่ผมเปิดฟึบออกมาแล้วเสียงเดินเงียบไปปุ๊บแล้วเขาจะแบบ กลับไปอยู่บนปูนทันนะครับ
อืม
ผมก็ เริ่มรู้สึกไม่ดีผมก็ปิดใหม่
ครับ
มากแล้วครับพี่
อืม
ก็มาเดิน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 ทีนี้เหมือนแบบย่ำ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 เร็วขึ้นนะครับ
ครับ
เหมือนคนตั้งใจย่ำใบไม้ครับมันก็เดินเดินเหยียบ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 ผมก็แบบ
อืม
บรรยากาศตอนนั้นมันคือน่ากลัวมากๆแล้วมันก็เย็นมากแล้วก็ มันทำอะไรไม่ได้ครับนี่ก็คือได้แค่แบบนะโมตัสสะแล้วเราก็
ครับ
พยายามนอนนะครับ
ครับ
จนเราก็โอเคหลับไป ทีเนี้ย ไอตอน ขากลับอะครับ
อืม
เราก็เลยถามอาจารย์บนรถทัวร์ครับ
ครับ
อาจารย์เอเนี่ยแหละ ว่าอาจารย์ ผมมาแบบเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้
อ้ออ้อ
แล้วคือประเด็นน่ะผมขอย้อนกลับไปตอนที่เราเลือกที่ครับ
ครับ
ผมก็เลือกที่ตรงที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำอาหารอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อา
เราก็เลือกตรงที่แบบเอ้ยตรงเนี้ยดีมากเลยมันเป็นต้นไม้ล้อมแล้วมันมีพื้นที่ตรงกลาง
ครับ
แต่ตรงอื่นจะเป็นต้นไม้ที่เรียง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 กันเป็นระเบียบอยู่
อืม
ผมก็ไปเลือกตรงเนี้ย ซึ่งผมว่าถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าเอ้ยแล้ว แกนอนตรงไหนผมก็บอกว่าอาจารย์ผมนอนฝั่งขวาครับที่เดินเข้าไปทางปูนแล้วอยู่ฝั่งขวาเลยครับอาจารย์ที่มัน
อ้ออ้อ
มีตรงโล่งๆอ่ะ อาจารย์ก็อ๋อ คือตรงนั้นนะครับ
อืม
ที่มันโล่งอ่ะเพราะว่า มันเคยเป็นเหมือนเชิงตะกอนเก่าครับ
โอ้โหอาจารย์เอเนี่ยนะ
โอ้
เออครับ
คือผมอ่ะ แวบแรกที่รู้สึกคือแบบทำไมอาจารย์เขาไม่บอกเราว่าเราไม่ควรไปผูกตรงนั้นใช่ไหมครับ
เออ ใช่ ถูก
แต่ว่ามันอ่ะคือมันไม่ได้เหลือฐานอะไรใดๆแล้วอะครับ
ครับ ครับ
หมายถึงมันไม่ได้ มีฐานปูนหรืออะไรอยู่ที่ทำให้เรารู้ได้แต่เราแค่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ถูกต้นปลูกต้นไม้แต่มันถูกล้อมและมีพื้นที่ว่างซึ่ง
อ่าอ่า
แวบแรกเราพอเราคุยเรื่องเนี้ยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านน่ะก็ตำหนินะครับว่า
ครับ
มันจริงๆแล้วมันดูไม่ปลอดภัยเลยนะการที่เราจะไปนอนตรง
อ่า
ก่อนแล้วเราอ่ะก็ไปเดินเดินเดินอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ
แต่ว่าพอ เล่าไปลึกๆก็คือจริงๆแล้วตรงนั้นน่ะ
อืม
ก็ถูกล้างป่าช้าออกไปครับ
ครับ
หมายความว่าจริงๆแล้วตรงนั้นน่ะนอกจากเชิงตะกอนแล้ว
อ่า
ก็คือป่าช้าเก่า
เป็นป่าช้าเก่า
ใช่ที่ล้างออกไปเพื่อขยายพื้นที่แล้วก็ปลูกเป็นแบบต้นไม้ที่ต้องถูกบวชอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าแล้วเชื่อผมไหมว่าการล้างป่าช้าแต่ละครั้งอ่ะ
ครับ ครับ
ส่วนมากจะล้างไม่หมดนะ
ใช่ครับ
มันจะมีเหลืออยู่นะ
ยังไงก็ไม่หมดครับแล้วยิ่งเป็นบริเวณวัดนะครับพี่แจ็ค
เออไม่หมด ครับ อืมอืมอืม
ต่อให้ล้างผมว่ายังไงก็ไม่หมดครับ
ครับ
แล้วผมก็แค่รู้สึกว่า โหทำไมอาจารย์เอเนี่ย
ใช่
ช่างใจร้ายกับเราเหลือเกิน
ใช่ผมว่า อาจารย์น่ะตั้งแต่ อาจารย์ไม่น่ามาเล่าให้ลูกศิษย์ฟังไม่น่ามาบิ้วให้ลูกศิษย์แล้วอะ
ครับใช่ครับ
มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตนะแต่อาจารย์คิดนะว่าเนี่ยอาจารย์อีกท่านหนึ่งต้องมาช่วยพวกเราเนี่ยเฮ้ยเด็กฟังอะขวัญเสียนะ
ครับ ครับใช่ผมว่าแบบเพราะตอนแรกแว็บแรกครับพี่แจ๊คผมคิดว่าอาจารย์อ่ะแกล้งขู่พวกเรา
เออ ครับ
ทีเนี้ย อาจารย์ก็คงคาดไม่ถึงเหมือนกันว่า เพื่อนแกจะมาแบบ
ครับ
เหมือนแบบ
มาจริงอ่ะ
มาแกว่งอะไรเงี้ยครับ
เอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ออาจารย์อาจจะแค่บิ้วให้เด็กแบบเอ้ยกลัวจะได้อยู่ในกรอบในกติกาก็ได้ไงแต่เพื่อนดันมาจริงไง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มาแบบโอ้ผมว่า มาเป็นพลังที่แรงเหมือนกันนะครับ
ครับ เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
และอย่างหนึ่งคือจุดที่ตัวของคุณตั้มอ่ะไป
ครับ
ผูกเปลอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ถ้าอาจารย์รู้อยู่แล้วอาจารย์ก็ต้องบอกลูกศิษย์นะ
ครับใช่ควรจะกันพื้นที่ตรงนั้นไปเลยครับพี่
ที่อื่นก็มี เออ ครับนี่แหละ
อันเนี้ยก็
อืมฮะ
เนี่ยครับ เรื่องราวของผมก็ประมาณเนี้ยครับพี่แจ็คก็
ประมาณนี้นะ
ส่วนใหญ่เรื่องที่ผมเจอก็จะเป็นสั้นๆเป็นเรื่องตอนเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับยังมีอีกหลายเรื่องเหมือนกันครับ
ครับ เออ ได้เดี๋ยวค่อยๆทยอยมาเล่านะครับส่วนมากเนี่ยเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับพวกค่ายลูกเสืออะไรอย่างนี้นะลองสังเกตไหม
ได้ครับพี่แจ็ค ครับผม ครับ
ส่วนมากเนี่ยค่ายลูกเสือจะไปสร้างทัพส่วนมากนะ
ครับ
ป่าช้าเก่า
ครับ
พื้นที่วัดที่ที่มีประวัติอะไรอย่างเงี้ยแทบจะทุกที่เลย
ใช่ครับ ครับ ครับ
เออนะครับแล้วก็เด็กที่ไปเข้าค่าย
คือไอ้ที่เนี่ยครับ
อืม
มันจริงๆมันก็คือแบบเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจทำเป็นค่ายลูกเสือครับก็คือเป็นวัดแต่เป็นวัดที่แบบ
ครับ
ก็อาจารย์เออีกเนี่ยแหละครับ
อืม
ไปทำบุญพระป่าที่นี่บ่อย
อืม
แล้วด้วยประกอบกับมันมีแหล่งท่องเที่ยวด้วยแกก็ไปทำพระป่าที่เนี่ยบ่อยๆแกก็เลยเหมือนสนิทกับพระอาจารย์แล้วก็
อืม อ่า
เหมือนขอเข้าไปครับพี่
ครับ
ใช่ ครับ
เอออาจารย์เอเนี่ยนะ น่าศึกษานะมีเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์เอวันหลังมาเล่าอีกนะ
ครับ ได้ครับพี่ <laughs> ยินดีเลยครับ
<laughs> โอเคได้คุณตั้มขอบคุณมากๆครับสำหรับคืนนี้ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
นะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ